ขยายพันธุ์กล้วยยังไงให้ได้มากเป็นสิบเท่านะคะ สวัสดีค่ะ Kru~noo จากเกษตรทำเงินนะคะ ก็วันนี้ Kru~noo ต่อจากคลิปเมื่อวานนะคะ ก็คือหน่อกล้วยทำไงดีครูได้หน่อกล้วยมาน้อยเนาะสมัยแรกๆเนี่ย Kru~noo มาปลูกที่นี่ Kru~noo ได้หน่อกล้วยมาประมาณ สิบยี่สิบ หน่อเองนะคะพันเดี๋ยววันนี้ Kru~noo จะบอกเทคนิคของการขยายพันธุ์กล้วย ถ้าเราเพิ่งทำเกษตรใหม่ๆหน่อกล้วยเดี๋ยวนี้ทุกคน แบบนี้นะคะ สิบถึงสิบห้า บาทเลยเชียวนะคะเราก็ถ้าหน่อใหญ่ๆเนี่ยบางคนขายยี่สิบเลยนะคะ อันนี้คือกล้วยน้ำว้าเนาะอ่ะวิธีการขยายพันธุ์อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูก่อน ให้รู้ว่ากล้วยมันปลูกง่าย อันเนี้ย <coughs> คุณหนูกะว่าจะไม่เอา แล้วก็โยนทิ้งๆดูสิ เขาขึ้นง่ายไหมอ่ะหลักการตรงเนี้ยมันเลยทำให้ Kru~noo ทำยังไงรู้ไหมคะ หั่นค่ะ Kru~noo หั่นหัวนะ หัวใหญ่ๆแบบเนี้ย แล้ว Kru~noo ก็เอามาหั่นครึ่งเห็นไหมคะ เขาจะมีตารอบเลย Kru~noo ก็มองเอาไปฉีดน้ำล้างน้ำให้สะอาดเนาะ แล้วมองตา เนี่ย อย่างเงี้ยเขาจะมีตาเห็นไหมคะทุกคน เห็นไหมคะ ตาคือที่มันเป็นตุ่มๆแล้วเป็นตาตาเป็นเขาเตรียมจะแตกหน่อใหม่ ตรงจังหวะเนี้ยแหละค่ะ เราจะกรีดเอามีดให้สะอาดนะคะ ล้างแอลกอฮอล์ก็ได้หรือล้างน้ำยา ล้างจานโดยทั่วไปก็ได้พอมันสะอาดเสร็จแล้วเราเราฉีดน้ำตรงนี้ออกเราก็ตัดควันตรงที่เป็นตา และเอาไปเพาะถุงดำ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อก่อน Kru~noo ทำอย่างนี้จริงๆนะคะ แล้วก็อ่าเราก็จะหั่น หั่นสี่หั่นแปดหั่นสิบได้เลย ตรงไหนไม่มีไม่มีตาเนี่ยก็เป็นเนื้อเยื่อได้เหมือนกัน Kru~noo มีหั่นไว้เดี๋ยว Kru~noo จะตัดคลิปไปอีกส่วนหนึ่งแล้วก็จะไปให้ดู พอ Kru~noo เห็นรากเห็นแววที่มีติ่งตาแบบนี้ Kru~noo ก็จะตัดตัดตัดแล้ว Kru~noo ก็จะไปวางตามโคนต้นไม้ พอมันขึ้นมาปั๊บอะ Kru~noo ก็ไปปลูก
แบบเมื่อกี้นะคะ Kru~noo ก็จะวางแบบนี้แล้วเขาก็จะโตแบบนี้
อ่ะนี่คือเทคนิคของการขยายพันธุ์ที่ได้เป็นสิบเท่าตามที่ Kru~noo โปรยไปในหัวคลิปอ่ะเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งเนาะอ่ะเดี๋ยว Kru~noo มีคลิปให้ดูนะคะ นี่คือ อันนี้ไม่เอานะ เป็นตายพาย
นี่คือหนอนพันธุ์ที่ตายพายนะคะ
อ่ะ
เห็นไหมคะ มันจะเป็นสนิมแล้วก็เป็นไส้ๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือเราปลูกไม่ได้เนาะเอ่อบางคนไม่รู้ก็เอาไปปลูกแล้วมันก็จะเขาเรียกว่าไม่โตนะอ่ะหน่อที่ดีนะคะ ต้องเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือ Kru~noo เพิ่งฟันไปเนาะมันจะเป็นขาวๆอะค่ะอ่ามันจะเป็นขาวๆแบบนี้นะคะ อันนี้เราเรียกว่าหน่อสมบูรณ์เนาะวันนี้ Kru~noo ก็ขุดได้เกือบสิบหน่อนะเดี๋ยวจะให้แอดมินไปปลูก อ่า
อ่านะคะ ก็วิธีปลูกนะคะ ขั้นตอนก็คือเราจะปลูกประมาณเท่านี้หรือบางคนตัดแค่ห้าสิบเซนก็ได้วิธีการก็คือเราต้องเการาก เการากตรงนี้ออกให้หมด นะคะ เกาให้หมด เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเซลล์ที่เขาตายแล้วแหละ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปปลูกใหม่ พอเราไปปลูกใหม่เขาก็จะออกรากใหม่ ไม่ต้องไปเสียดายค่ะ เกาให้หมดเลยค่ะ เพราะไอเนี้ยพอเกิดเราไปปลูกเขาก็เน่าแล้วเขาเสียทำให้เกิดเป็นเชื้อราได้ Kru~noo แนะนำให้ปลูกตอนเย็นนะคะ รดน้ำในโคนให้ชุ่ม ต้าต้นกล้วยที่เราตัดไว้ครึ่งหนึ่งเนี่ย Kru~noo ตัดไปเมื่อกี้นะคะ เราก็เอา เอาหยวกกล้วยอะต้นกล้วยที่เราตัดอะแล้วไปรองก้นหลุม เพราะว่ามันจะเก็บความชื้นแล้วก็น้ำได้ก็ อีกเทคนิคหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือ การปลูกแบบให้กล้วยมันเตี้ยเลี่ยดินอะเทคนิคก็คือ ตัดกล้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วไม่เอาด้านด้านหัวเขาลง เอาด้านยอดอะเขาลง Kru~noo ก็ทดลอง ช่วงนั้นเป็นช่วงทดลองกล้วยแล้วก็จะสนุกมาก Kru~noo อยากให้เกษตรมือใหม่สนุกแบบ Kru~noo นะ Kru~noo เข้าใจ เข้าใจคนที่เพิ่งทำเกษตรเนาะแล้วอยากเรียนรู้เอา Kru~noo ก็หั่นตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาไปลงดินเลยค่ะ เอาไปลงดินโดยเอาตรงเนี้ยลง พอลงปั๊บทุกคน Kru~noo ไม่ได้ทำคลิปสมัยก่อนไม่ได้มีคลิปอะเนาะทุกคนมันขึ้นรอบอะ คือเขาขึ้นหน่อแต่หน่อเขาจะแบบงอนเป็นสี่ต้นห้าต้น แล้วก็ต้นเขานะ เตี้ยสามารถหยิบได้ตัดได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆนะคะ หวังว่าทุกคนอุ้ยยุง <laughs> ยังเช้าอยู่เลยค่ะ ยังไม่หกโมงแอดมินเรียกกินข้าวแล้ว ก็หวังว่าเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ ใครที่เพิ่งจะเริ่มปลูกกล้วย ฝึกปลูกกล้วยเกษตรมือใหม่เกษตรวัยเกษียณนะคะ ปลูกไร่สวนผสมแบบ Kru~noo นะคะ ปลูกไว้กินเนาะ Kru~noo เหลือก็แปรรูป ขายเป็นกล้วยหนึบหวานน้อยให้พลังงานสูงสำหรับใครที่อยากฝึกปลูกกล้วย อยากขยายพันธุ์กล้วยให้ทวีคูณโดยมีงบประมาณน้อยก็ดูตั้งแต่ต้นคลิปมานะคะอ๋อเมื่อวานมีคนถามว่า Kru~noo อายุเท่าไหร่ ฟันกล้วยได้แบกกล้วยได้ Kru~noo อายุห้าสิบเก้านะคะ อยู่สวนผึ้งราชบุรีขอบคุณมากๆที่มาติดตามรับชมคลิป Kru~noo ฝากแชร์แบ่งปันไปให้ด้วยนะคะสำหรับเกษตรมือใหม่ที่ยังไม่ได้เรียนรู้เรื่องของการปลูกกล้วย มาดูคลิปนี้ของ Kru~noo Kru~noo จะม้วนมามัดเหมารวมไว้ที่ช่องนี้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ จาก Kru~noo เกษตรทำเงินขอบคุณที่เอ็นดูนะคะ <laughs> ไปทานข้าวก่อนหิวแล้วกดสับตะไคร้ให้ด้วยจ้า